สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับช่อง Charat ออกกำลังกายวันนี้เราจะมาบอกนะครับถึงท่าที่ทำให้สามารถดึงข้อได้ง่ายหรือ pull up ได้ง่ายกว่าการจับนะครับแบบ pull up ธรรมดานั่นเองนะครับจะเป็นท่าใดนะครับก็มารับชมในตามคลิปได้เลยนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับคลิปก่อนหน้านี้ครับผมก็ได้พูดเกี่ยวกับการดึงข้อไปนะครับเช่นนะครับการดึงข้อยังไงให้ได้จำนวนครั้งเยอะๆการดึงข้อยังไงให้ขึ้นหรือมีท่าอะไรนะครับที่ช่วยให้สามารถดึงข้อได้ดียิ่งขึ้นวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดนะครับท่าที่จะสามารถนะครับ ทำให้เราเนี่ยดึงข้อนะครับได้ดีกว่าการที่เราจับแบบนะครับนี้นะครับเราก็จะมีเปลี่ยนเป็นการจับแบบนะครับหงายมือนะครับเขาเรียกว่าการทำนะครับ wide grip นะครับก็คือการจับนะครับในลักษณะของ การหันแขนเข้าหาลำตัวนะครับโดยปกติของคนเราแล้วเนี่ยนะครับ การที่เราใช้แรงนะครับของแขนในการดึงเนี่ยมันจะเยอะกว่าแขนของการผลักนะครับให้เพื่อนๆลองจินตนาการนะครับเวลาเราดึงข้อขึ้นไปเนี่ย เราจะใช้แขนในลักษณะของการดึงก็จริงแต่การ วางนะครับ endurance หรือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของการผลักนะครับผมแต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆลองหงายมือขึ้นนะครับการดึงเข้าหาลำตัวเนี่ยเพื่อนๆจะมีแรงของกล้ามเนื้อนะครับไบเซปหรือกล้ามเนื้อของแขนเนี่ยเยอะกว่านะครับการผลักออกแบบนี้นั่นเองครับโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกนะครับท่านี้นะครับก็คือท่า wide grip การจับแบบนี้นะครับก็คือจับก็มีการดึงเข้าหาลำตัวนะครับจะช่วยนะครับให้เราเนี่ย สามารถพัฒนานะครับไปสู่การจับแล้วก็ดึงข้อแบบนี้ได้นะครับส่วนท่านี้ก็คือเป็นท่าสำหรับพวกมือใหม่นะครับโดยผมเองเนี่ยตอนแรกๆในการดึงข้อเนี่ยผมก็จับแบบนี้เหมือนกันนะครับโดยการจับดึงขึ้นนะครับโดยการจับเนี่ยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันยากจนเกินไปเนี่ยให้เพื่อนๆจับนะครับแบบระยะห่างประมาณนี้ถ้าเพื่อนจับชิดเข้ามาเนี่ยก็จะได้กล้ามเนื้อหลังนะครับที่บริเวณข้างหลังเนี่ยโดนนะครับเยอะกว่าการจับแบบนี้โดยการโฟกัสนะครับวิธีการทำยังไงให้เพื่อนๆนะครับหงายฝ่ามือขึ้นนะครับแบบนี้นะครับหงายฝ่ามือเข้าหาตัวเองนะครับปุ๊บจากนั้นเนี่ยให้จับราวนะครับจับราวแล้วยืดนะครับฝ่ามือขึ้นหรือยืดแขนให้ตรงแล้วก็จากนั้นก็ดึงครับในลักษณะของการดึงเนี่ยตอนที่เราดึงขึ้นเนี่ยให้เราหายใจออกนะครับตอนที่เราปล่อยตัวลงมาเนี่ยให้เราหายใจเข้านะครับทำแบบนี้นะครับ ท่านี้นะครับถือว่าเป็นท่าที่ง่ายกว่าการดึงนะครับแบบการคว่ำมือนะครับการดึงแบบหงายมือเนี่ยก็จะเป็นท่าที่ง่ายกว่าแต่พอพูดถึงนะครับว่าคลิปนี้ทำเพื่ออะไรนะครับคลิปนี้ทำเพื่อนะครับให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถนะครับมีท่าในการดึงข้อเนี่ยที่แปลกใหม่นะครับก็คือท่านี้นะครับก็คือมันจะง่ายกว่านะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้มันจะง่ายกว่าการดึงแบบคว่ำมือนะครับการดึงแบบหงายมือเนี่ยมันจะง่ายกว่า และทุกครั้งนะครับก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะครับให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยยืดนะครับกล้ามเนื้อบริเวณส่วนของแขนหรือการยืดทั้งตัวก่อนที่จะทำการออกกำลังกายโดยสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับ